โอเค สบายๆ วันนี้นะ มาในคอนเทนต์ของของมันต้องมีในช่วงของ Home Isolation อย่างแรกเลยหน้ากากอนามัย แต่ว่าวันนี้อยู่คนเดียว สามารถเปิดได้จ้า เพื่อความสะดวกในการพูดคุยกับเพื่อนๆนะ ว่าอะไรที่ต้องเตรียมบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยสำคัญมาก ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านนะ แต่ถ้าเกิดว่าในบ้านเรามีคนเราควรใส่ตลอดเวลา อันนี้คือกรณีที่เรามีเชื้อเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเชื้อเนี่ยเราออกไปนอกบ้านเราก็คือควรต้องใช้ ก็ถ้าจะหายใจสบายหน่อยก็เราก็ใช้แบบนี้ เวลาที่ออกไปไหน มันก็สะดวกดี ทีนี้พอถึงขั้นตอนว่า เอ๊ะ เราสงสัยเราจะเป็นหรือไม่เป็น ตัวนี้ก็ต้องมี Antigen Test Antigen Test Kit ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสั่งซื้อมาประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ เราก็ใช้ได้ง่ายๆ เราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการทำไปแล้ว ในการเทสแล้วเพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้นะ จากข้างบนนี้ที่เราแปะไว้ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าจริงๆราคาโดยทั่วไปจากร้านขายยาก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึงไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ เราว่าซื้อได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลยหาซื้อได้ In case ที่เรามีอาการแล้วก็ติดเชื้อแล้ว เรามีอะไรต้องเตรียมในการกินหรือว่ารักษาตัวเองโดยที่ยังไม่ได้ยาบ้าง เราแบ่งเป็นแบบนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้าเลย ตอนเช้าเนี่ยเราใช้ตัวนี้ อ่ะ ถ้าอยากจะให้เห็นนะเราซื้อตุนไว้หลายอัน คือตัวเบตาดีนการ์เกิล ขั้นตอนในการใช้มันจะเป็นขวดแบบนี้ ขวดน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะมีกรวยแบบนี้ เราก็จะมีขีดให้ค่ะ เพื่อนๆก็หยดไปประมาณ สองซีซี พอหยดไปปุ๊บเสร็จก็เติมน้ำมา สามสิบซีซี แล้วก็กลั้วคอ ไม่ยากจริงๆมีวิธีใช้แล้วก็บอกไว้ชัดเจน ตัวนี้ก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะ หลังจากนั้นเนี่ยในตอนเช้า เพื่อนๆอาจจะทานยาอย่างเช่นอย่างของเราเนี่ย เราจะกินพวกวิตามินซี แต่ว่าตามสะดวกนะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ วิตามินซี อันนี้คือเราเตรียมไว้ ของพวกนี้เพื่อนๆต้องเตรียมไว้ เพราะว่าถ้าเกิดพอถึงเวลาจริงเพื่อนๆเป็นแล้วเนี่ย จะไม่มีใครออกไปซื้อให้เพื่อนๆ แล้วมันก็หาซื้อยากมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่เราซื้อในตลาดเนี่ย เราจะรู้เลยว่าของเนี่ยราคาขยับขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเราไม่เตรียมตัว มันก็จะมีปัญหาสำหรับตัวเรา เออ ลืมบอกไป อย่างตัว Gargle เนี่ยประมาณ สามเก้าเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า เรามีลิงก์บอกให้นะว่าเราซื้อที่ไหน เราซื้อจาก Lazada ง่ายๆเลย เป็นร้านขายยาที่ เอ่ ราคาย่อมเยาแล้วก็มีของให้เราเลือกใช้หลายอย่างอ่ะตัวต่อไปที่จะใช้ควบคู่กัน ก็คือตัวนี้ค่ะ เบตาดีน Throat Spray แบรนด์เดียวกันเราใช้สำหรับฉีดที่บริเวณคอ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะมีระคายระคายคอหรือว่าเจ็บคอได้ก็ใช้ตัวนี้ อ่าเราซื้อตุนไว้ประมาณแบบอย่างนี้เลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อนว่าทำไมต้องซื้อตุนก็คือมันหาซื้อยากเผื่อใครเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบ่งปันได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค มาถึงยาทานนะ ยาทานเนี่ยตัวนี้เลยเพื่อนๆก็คงรู้จักเนาะหลินหัว หลินหัวเนี่ยเราเราซื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้ว สมัยก่อนเนี่ยแบบมันหาซื้อง่ายมาก แต่ตอนนี้ยอมรับว่ามันยากขึ้น ตอนเราซื้อเราซื้อที่ร้านขายยาแถวสุรวงศ์นะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ต่อแพ็คต่อกล่องนึงอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องกินเยอะนะ เพราะว่าหนึ่งมื้อเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดมีอาการแล้วอย่างพวกอาการไข้หวัดใหญ่ไข้อาการอาการไข้แล้วอะเริ่มมีอาการไข้แล้วเพื่อนๆจะต้องกินประมาณสี่แคปซูลอะวันละสามครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยบางทีเพื่อนๆเราใช้แบบหลายกล่องเลยทีเดียว อย่างเงี้ยเราจะจะแบ่งกินเราจะแบ่งกินแบบนี้ อันเนี้ยกรณีที่เพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ อันที่ตัวสามารถใช้ทดแทนกันนะ ก็คือแก๊งฟ้าทลายโจรทั้งหลาย เราซื้อไว้หลายอันมาก เราจะบอกให้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงซื้อเยอะ แล้วมันแตกต่างกันยังไง มีแบรนด์ คือถ้าเพื่อนๆมีอาการเจ็บคอแล้วก็เป็นไข้แล้วเนาะ แล้วยัง หายาอะไรทานไม่ได้อะพาราเซตามอลนี่เป็นอันแรกเลยที่เพื่อนๆต้องทาน แต่ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเข้ามาช่วย ตอนนี้เราจะบอกว่าทำไมเราถึงต้องซื้อแบบหลายแบรนด์แล้วก็หลายอันขนาดนี้ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีสารแอนโด สารแอนโดคอไรด์ที่แตกต่างกัน เพื่อนๆรู้ใช่ป่าวว่าถ้าเกิดในหนึ่งเม็ดเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องทานให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมต่อวัน ซึ่งมันจะกินเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สารตัวที่มันเข้มข้น อย่างกรณีของเนี่ยยันฮีก็เข้มข้นแล้วก็กินกินน้อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างของอภัยภูเบศรเนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณสิบกรัม ซึ่งอันนี้เรากินไว้ป้องกัน กินตามไอ้นี่เลยนะ กรมการแพทย์บอกนะ ก็คือเรากินป้องกันก็คือเรากินห้าวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดสองวัน ห้าวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดสองวัน กินแค่สิบสองสัปดาห์ อันนี้กรณีของการเสริมภูมิ แต่ถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยเพื่อนๆกินเต็มที่หนึ่งร้อยแปดสิบไปเลยคำว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคือหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม นอกจากนั้นก็จะมีนี่ กระชาย plus กระชาย plus นี่ก็คือเรากินวันละเม็ดนี่ ระหว่างวันเราก็จะกินน้ำขิง เราซื้อน้ำขิงแบบนี้นะ มันเข้มข้นมาก แล้วก็แบบ ร้อนฉ่าอร่อย เอ่อ สี่สิบเก้าบาท สั่งซื้อออนไลน์เหมือนกัน ใช้ได้เลย ส่วน ระหว่างวันถ้ามันมีอาการเจ็บคอเพื่อนๆดูนะ เราเลือกใช้แบบนี้ บางคนก็บอกว่า My Basil ก็ดี เราก็ซื้อ My Basil เหมือนกัน แต่ว่า My Basil พออมนานๆแล้วลิ้นมันจะแห้ง ลิ้นแตกๆอ่ะ เราไม่ชอบ เราก็เลยชอบตัวนี้มันมีแบบรสน้ำผึ้ง หอมๆหวานๆ แล้วก็เป็นสารแบบ ธรรมชาติล้วนๆอะไรเงี้ย ไม่มีน้ำตาล แต่เม็ดมันจะใหญ่ ถ้าอยากทานแบบเม็ดเล็กอะไรเงี้ย ก็จะอันนี้ อันนี้แปดสิบกว่าบาท อันนี้หกสิบกว่าบาท แต่ว่าหกสิบกว่าบาทนี่มีหลายเม็ดมากกว่านะ มีทั้งหมดสิบห้าเม็ด อันนี้มีประมาณแปดเม็ดนะ แปดเม็ด แต่ว่าเม็ดใหญ่อมได้นานกว่า ก็แบบแก้เจ็บคออะไรแบบนี้ ส่วน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีอาการอย่างคือเสมหะ เราใช้ตัวนี้ แนกลอง ไม่ได้แกะเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มใช้ แต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นได้ เรามีแบรนด์แนกลองตัวนี้ เอ่อ เราซื้อสี่อันนี้ก็เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท แต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องซื้อถึงขนาดสี่อัน แต่ว่าเราเตรียมไว้ คือในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีสิบเม็ดฟูเราเอาหนึ่งเม็ดฟูหย่อนลงน้ำแล้วก็กิน เพื่อมันจะช่วยละลายเสมหะ การไม่มีลาย การไม่มีเสมหะจะเป็นสิ่งที่ดี นี่คือแล้วอ๋ออันนี้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำเกลือสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบล้างจมูกหรือว่า เอ่อ ล้างจมูกเราว่าเราว่า work กรณีเตรียมไว้นิดนึงก็ยังดี เพราะว่าเผื่อว่าต้องใช้ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าของมันต้องมี ถ้าเกิดซื้อได้ซื้อก่อน ถ้าซื้อไม่ไหวหรือยังไม่มีไม่ต้องซื้อ รอให้เพื่อนๆมาซื้อให้ก็ได้ หรือว่าฝากคนอื่นซื้อให้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกักตุน อย่างตัวเราเนี่ยเราถือว่าเราอยู่บ้านเนี่ยคนเดียว ซึ่งบางทีเราออกไปซื้ออะไรลำบาก เราถือว่าเรามีทุกอย่างไว้ มัน มันดีกว่าอุ่นใจกว่า แล้วก็อีกอย่างนึงเราซื้อด้วยตัวเราเอง เราเลือกเองว่าแบรนด์ไหนดียังไง รวมไปถึง อ่าเราซื้อตั้งแต่ต้นๆตอนที่มันยังไม่แพง แล้วถ้าเราเบิกยาแบบในกรณีของสมมติเราเป็น home isolation ใช่ไหม แล้วเราแบบเออเราโทรไปแล้วเราขอยาเขาไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะหงุดหงิดใจ สู้เรามีไว้ดีกว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราพอมีได้ ไว้อันที่หาไม่ได้
อันนี้ก็เป็น
สิ่งที่เราเตรียมไว้เนาะ แล้วก็มาแบ่งเพื่อนๆกันว่า เอ้ย ทำไมเราถึงเตรียมสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามีเพื่อนเราบางคนเนี่ยเขาเป็นแล้ว แล้วเขาหาย แล้วเขาก็รักษาตัวเองได้ สิบสี่ วัน โดยที่ใช้ยาประมาณนี้เลย ประมาณพวกนี้เลย ไม่ได้ใช้หมดทุกอย่าง ใช้ตามอาการเท่าที่เป็นอ่าแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อ่าเราลืมบอกไป นั่นก็คือเรื่องของการวัดออกซิเจน เดี๋ยวใส่รูปแล้วก็ใส่ลิงก์ให้เพื่อนๆดูที่เราซื้อก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทอ่าก็ไม่ได้แพงอะไร รวมๆแล้วของทุกอย่างที่เตรียมไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อแค่อย่างละหนึ่งชิ้นเนี่ยเราว่างบประมาณไม่เกิน สองพัน ก็เอาอยู่นะ เพียงแต่ว่าที่เราซื้อมากหน่อยเพราะว่าเออโอเคเผื่อแบ่งปันคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเอ่อมาแบ่งปันความรู้เนาะในส่วนที่เราพอจะแบบแนะนำได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็แชร์หรือว่ากดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน หรือว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าซื้ออะไรที่ไหนยังไง หรืออยากจะถามอะไรที่เป็นรายละเอียดมากกว่านี้ก็เขียนไว้แล้วกันนะ เราจะตอบ